เริ่มอ่ารู้สึกเ๋ได้ว่าเออมันใกล้่มฮอดยำไปอ่าบ้านก้าพงนะี่นี่เนาะเดือนหนาเอานะเด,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 ดือนหนาเนี่เดือนหนาเนี่ฮอตอ่าประมาณมิดสงการเขาเจ้าก็บบ้านก้าพงแล้วนาใกล้บ้านเข้าไแต่อะไรไทยกับไปรับหน้ารักแปะเก้า พ่อเจ้าเจ้าบ like, ่อยู่ก็เลยค่อยบ่เอาให้ให้เจ uh ้าไปเอาเองไปเอาเองแม่นคาดลงน้ําได้ค่อยนะไมกี้บ่ทักได้บ่เออได้อยู่ว่าตเงหมื่นนน้องเนาะาไม้มีทุกสอ้าวหอยหวนี่ก็เอาอยู่ันแล้วมันสิยากยังใสุเทาน่ะผักมักทั่วก็มีผักมีหยังก็มีเบิด พี่น้องเลยเนาะกำลังมาฮอดเฮือนน้องมะนาวหากะยุ่มนั่งอ่าฝนมาตกห้ามพี่น้องเลยกระเทินได้มาเลยการซิขึืดเป็้ยางลินน้องมะนาวก่อนเนาะฝนกับแข็งฝนมาแต่ว่าตู้เด่นกับแข็งฝนมาฮอดอ่าทางสิขึ้นเพื่อนแหละฝนตกพี่น้องเลยผู้ฝนมันตกเออพี่น้องเลยอ่าวจ้าสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันนะครับของตู้เด่นเนาะเอออ่า มื่อนี้มาอยู่ทางเฮือนน้องมะนาวพี่น้องเลยเนาะแต่ฝนตกห้ามตุเรนพี่น้องเลยอ่ากระเทือนได้มากนะกระเทิ้นเป็นนังลิ่งกับน้องมะนาวซะก่อนแปลว่าเมื่อนี้ฝนตกบนมือเลยพี่น้องเลยแต่ว่าเศร้าเลยแกเศร้าแล้วกับตกมาไม่อีกเศร้าแล้วก็ตกมาไม่อีกนะเที่ยวตกเที่ยวเศร้าเหมือนแบบมาขึ้นเปลิ่งกับน้องมะนาวเหมือนเนาะเองอ่าสภาพฝนฟ้าอากาศบ้านเฮาฝนตกเดือนสี่พี่น้องเอ้ยเดือนสามเดือนสี่เนาะ โยใส่ค่าลิ้นเลยพี่น้องไงล้ครบโดนเติดไปได้นี่พอด,ดีขี้ฝุ่นมองไงอา้าวมันคือหัวยังซี่นี่นะน้ำเสือน้เือบอโอเคโอแของ่งฝนแล้วว่าเสือเปียกนี่แขง่งบุ้นเปียกอะไรแขง่งวุ้เปียกเฮ้ยสบายดีสบายดีนะอืมเธอไม่ได้หมายถึงทำบ้าไปทำบ้าไปอีกเลย ซื้อย <ara> ังมาหน่ตัวนี้นะยังไม่ซื้อวะเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เจ้าคืนได้ยังตั้งใหม่เนาะซื้อมัเนาะอืมโตมาแต่ก็ใส่ด้วยเนี่ยอสบายดีเด้อทั้งแม่น้องมะนาวเจ้าเฮ็ดยังอะไรกินเนี่เจ้าเฮ็ดยังล่างถ้วยปวะไม่ให้กินก็ไปเฮ็ดกินตัวเด้อแก่มากเกินเล็กแก่มากกินเล็กก็ เป็นยังไงเงยงงัวน่ะไปเบิ่งงัวบ่ไปนานะ่ะอ๋อยิ่งใหญ่ยิ่งเพิ่มอันนี้กันงัวมันมีงัวหมูนะตัวหนึ่งอนะ่ะหมูเฮาจ้างเขาลุตน,นาแลว้วบนี่อ่ะทรให้เขามาเอาอยู่ฮะหญ้ามันเป็นแบบนี้แหละเขาแหักซาให้เขาไม่<ร><ร>ได้เนาะเออนัอ่นแหละจังหวนะเนี่ยนี่มันต้อมีต้นใหญ่หรอวะเขาถึก ชั่วโมงนี่นอกโลกระบาดเนาะมันมีคือว่าอะไรฮอดย่ามนี่ย่ามใดแต่มันอย่าเป็นนอลกลโลกนะเออพวกงัวพวกควายพวกสัตว์นี่นะพวกเอ่อสัตว์เลี้ยงเขานี่ฮอดย่ามนี่อยากเป็นโรคพวกงัวนี่ปีกายนี่งัวเขาเป็ดโตอันในช่วงอันเดือนนี้แหละตายนี่ยงัวน้อยนี่ย<ม>งัวประมาณปีหนึ่งหรือว่าซองปีน้องหนึ่งนะประมาณนั่นแหละนี่งัวแม่บ่งัวเจ้าเนี่ยงัวตัวแม่บ่ ดูมันขายแล้ดูมันขายดิขายที่ยายนเยยังหาบทันกับขายเนาะพอได้ซื้อยากินเนาะแน่นนะเาเข้าใจนะเขาคือกันเลยยังจะจไดให้ขายวัดเท่าโมมี่ก็คือว่าัมดแล้ อะไรทังนี้เพราะทาินทางาป่ะเน,นี่ทางเลยทางเดนางไอ้กับโค้งมาเฮือนตุคมข้าลูกชายมาตอนนั่นบางตอนเช้านะบางประมาณแปดเก้าโมงเนี่ยลูกชายว่าโอ้พอตุค่มาอยู่เฮือนนอกว่ะพอตุคมเ <c oughs> พิ่นไปอ่าจักไปทางใดเพิ่น,นออก้างนอกนี่แหละแพ่นออกไปฮาบอกแต่ว่าโทรนีร่โมเมนต์อยู่บ้านเพอมาถามอ่าเมียเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นโอยู่เพิ่นออกไปทางนอกเพิ่นว่าาถมตุ่ม เมนตุซิดมันไปเวียตุซิดนะด้วยโอ้ยันเมนยุส่ะด้วยด้วยเมนเมนผลดุดนาใหม่เนาะใกล้แล้วพี่น้องเลยเนาะใกล้แล้วอันเมนใก่แร้ดีเนี่นผลโต๊ะกสิีแต่เริ่มขี้ข้านแล้วนี่เริ่มอ่าผู้ศึกแร้ได้ว่าเออมันใก่ชิวัดยำไปอ่าบ้านก้าพงเนี่ยนี่เนาะเดือนหน้าเอาเน้ะเดือนหน้านี่ เยันหน้านี่ฮอตประมาณมิดสงการเนี่ยเขาเจ้าก็ว่านก้บบาพงและนาใกล้บ้านเข้ากับคำแรกไทยกับไปลำหน้าป้าเก่าเล่าโอ้ยน้องเดนน้องมนะนาวกังที่ด้รถไทยน้องผู้ใหญ่ใจดีทัถถถ้งในเด้อบานทีซื้อให้ใหม่เนาะไปซื้อให้น้อ,มนนองมะนาวเนี่ยเฮงอะไรเนี่ยวะลงมาฮอตพี่เอเด้ มาเพื่อนยันเศร้ามุนตาเศรควันแล้วฝนตกอ่ะตอนแรกเนี่ยมันเศร้าแล้วมันตกหละเขาโทรหาน้องเงาฝนยังตกอยู่บ่าง่ะตกเป็นป่ะเดี๋ยวเรยว่าเออมันเศร้าเลยสิลงไปวะมันเศร้าแล้วลงมาพี่แบบตกอีกซ้ำถ้าขันยางแล้วมันนี่เนี่ยอ๋าตกมอเตอร์กับมอเตอร์กับไปบ่ chắc chắn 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 งาม,มอย่างนี้พื้นเลยบอสอันนี้นยังว่าอันสี่ชั้นนี่นะงามแท้หวะนี่เด้เริ่มเริ่มพื้นหนึ่งพื้นซองพื้นสามไปก็เริ่มงามเลยเด้นี่ธรรมดาแล้วว่ะคอเห็ดไปเรื่อยเก็บไปดีเลิศดีเด้อมีอะไรเข็มมันทรับย์กก็ว่าเตาแกงที่แรกเลยไ,ได้เนี่ยกินแรกเ่ยคือแกงพัทลเล็กบ้างไ้มนี่ไม่ได้กินวัวนศุกรน้องไปเอาเท้าอยู่มีวะมีอยู่ เออแต่ว่าตกก็เอาได้อยู่แต่ว่าหักตอนนั้นมาแล้วบ่พอเจ้าได้เจ้าบ่อยู่ก็เลยค่อยบ่เอาให้ให้เจ้าไปเอาเองไปเอาเองแม่นไปคาดลงน้ําได้อยนะไมกี้บ่งได้บ่เออได้อยู่ว่าตกเงแค่10,000พันเนาะเอามาก็มีทุกสอ้าวหอยหวก็เอาอยู่ันแล้วมีปลามันสิยากหยัใสุเทาน่ะผักมักทั่วก็มีผักมีหยังก็มีด มีแต่ซาแถาแม่แล้วซุปเตอระปืนคันได้ขันทีจะอยู่เนาะขันตุสิดมาแต่ก็ได้แปมเราแล้วบหเออ่ามันจะได้แปมตุสิดเบิ่งก่อนขันมือจักด้เอากระปุกๆกันนี่ยันยันกลับ็ไปมุกปะเมนยืนยืนกัเติ่ดเยอะโอ้คนว่าไปพาตัดด้วยเนาะไปมันวานกลัวด้วยเมนเมนเมนเพิ่นไปเบียกส่วนโตเพิ่นเนาะ ทั an, ici, cured, <S <s ้งนั kind of uh, ่น no ี่กับอยู um, ่บ้านน้องตูบี้กับแม่กับหากเออกมาจากห้องมอทุกค่ำนี่คันโมไปหน้ากัไปเยี่ยมแม่น้องตุ้ยไซแม่เพิ่งออกมาจากห้องมอเลยเขียนเพลงของไปจูงกุ่มใช่ใช่พี่จูว่าแกียนเลงเล็กใช่พี่จูใช่นางนั่นละจีนางไม่ใช่นางแค่กระดูกโูเออเม่นนั่นไปบุญบุญยืนเรือนญาตอนนี้มีหนังงวนหนังยางมาบ่ก็ได้ใส่บ่ มาต่เช้านะเพ่นสาอย่างก็มาต่เช้าพอออามาที่หนได้อยู่่าวทุกภาาเอานังพอได้มาใส่เก่งพักกิเล็กยังเซะตเช้าไม่ด้บเช้าได้สี่โมงเท่าไหรวะนี่เบิ่งก่อนสี่โมงเจ็ดนาทีเห็นทำวัยังมัวอยู่นอนเอาลูกบ่ เฮานอนแต่ลูกบม่ไดนน <c oughs> นนนน้นอนนอนนะลูกนอนนะลูกลูจกจักแปลงไหน,นตื่นมาบเห็นฮาว่าซาบาดนี้ไอ้ะข่อยนอนอยู่มันมาหาลินก,กุ้งกอกกุ้งไก่อยู่มองบุญเลอนอนนะลูกข่อยนอนแต่ลูกนี่ลูกมีเอาข่มันถามมันมันเอามันเอ,เอาผ้ามาห่มให้เรียบร้อยไ้ <c oughs> นอนนะเอาผ้าเอาผ้ามาห่มมันยังให้เรียบร้อย โอ้ oh. เอาผ้ามาห่มให้ร้อยมฐาฐาฐาันจะกัดไปหาป้าอยู่บุญทุนหาเอื่อยเขาน่ะอันพอนอนแล้วมันแบบเอ้ามันใช้แบบพออันอันเบิ่งเจ้าจะบอว่ะชามได้ไนะสามปียังไม่อยเนาะสามปีหาเดือนหกเดือนนี่เนี่ยนี่โน่นสามปีชื่อ,อยังไงชื่อโนโนโน่อ่ะผ้าพันมาหลินน้ำเจ้าอยูแล้วเ<น>พิน่นเพิ่นเห็นในโทรศัพท์เห็นแต่ เอาลงเลยเฮาเห็นเพื่อนอาลงสาวไปเบื้องสาวมะนาวไปเบิงเบ้งพระตู้ค้ำหรือเบิ้งพระตูซิดแต่ว,บบว่าบเห็นมามาเวเฮ่อนกันพระตู้ค้ำเพื่อนม,มาเวแล้วก็บโเห็นเพื<ม>่อนแล้วก็วลงมานี่เห็น<ม> <c oughs> เพราะว่ามื่อนี่เขาไปเฮียนมืนอ่อนี่เพราะว่าเม่สีผ้าน้องเมื่อสวรรค์แต <c oughs> ่วมื่อนี่เขาออกไปทั้งนอกนะเขาไม่ได้ไปทั้งในเด้ถ้าว่าเขาออกไปส่งมันไปเฮียนเลยเขาไปนอนอยู่ในห้องอันนี้แบบกระเจห้องเพื่อนจะถือเมื่อนะ ก็เลยไ่ได้ไปส่งทันไปก็ต้องตอนแรก็ต้ออกไปฮับเอาบัดยากลายอย่างเมนยากยากไปฮับไปส่งแต่ว่าคันอยู่พุ่นกะไปม่แต่ไปฮับก็ไปส่งเท่านะแต่ว่ามาพี่แบบท่นมาเขามันต้องมาน้ำไหนติดขี้ยางอย่างไไปใส่ต้องไปน้ำแต่กระมัวยุบไปน้ำกะ เพ็นเาะเพราะเพราะมีมูว่าน้ำไงเพ็นว่าเราเข้ากับลื่อะไรทันไปีอะไรกับมมวนเชื่อกันได้มาบ้านที่นกันขึ้นหอเฉาอยู่นั่นว่าวจะตกอีกเลยเออให้เพ่นเบื่อกงเกินเล็กให้เบิ่อนเกงเกินเล็กนะใช่ไหมครับในเบิง์นนมาเจอว่าอยนั่นนะให้เก่งเจ้าอ่า โอ้โก oh, okay, ่งเขากิเล็กชุกเลยอ้าวกินแล้วบ่แต่บุญยากเข่าแล้วบ่ชี้มือด้วยหะเป็นไหนอ๋อเกงมันกินเล็กปีมือน้องมะนาวเป็นไหนรสชาติน่ะเค็มเค็มที่กินข้าวบ่เนี่ยที่เข้าเลยอ่า เอาชิมหลายเทื่ได้เบิดแน่เข้มในหนึงเข้มในหนึ่งบ่บ่แมนเน๊ะขันเข้มในหนึ่งเข้มหลายแล้วเน๊ะ <c oughs> เออพี่น้อกเลยสน่ะเนาะ <c oughs> เอเออ๋าตกเง <c oughs> ฮงีอยู่ไหนโธ่ใส่ข้าวอย่างเนะ <c oughs> เาะอ๋าตต ดูพี่น้องเลยใส่ค่าไรเนาะเนาะนั่งลมน้ำนองมะนาวอีกจักหน่อยจังชิ้นเมื่อปะเพิ่นเมือม่อกต่เมือ่อมาท่านได้ได้ตอนนี้นะนัน<ร>่งเป็นมูวันเนาะเจ้าบอกนั่งเป็นมูไข่ก้อนลงเมื่อไปแับเมื่อมาได้ได้เปียกได้เลยเปียกแล้วเหรออันนี้นะสีเปีกเยกขาตั้งข้องสีเปียกเพราะว่าโบนี่เอาถุงมาเดิ ย่างอีโมาเลยว่ะฮะย่างอีโอ้าวเจ้าครับนี่เสือขาดเสือยังเอามาตุ้มมันแบบเวลานั่นมาตุ้มมันได้มันหนาวได้นี่ตัวนั้นมันใหญ่ในยามันซาลาเมนชลามันใหญ่ในยามันเนาเฮ้ยมึงเป็นข้าวเกิดไปไหนเรจ้ะมึงเป็นเมย์อยากกินข้าวแล้วบ่ กันใหญ่กินตัวไดนบ่เออต้องเก่งใจอะไรได้คือข้างกินตัวได้เก่งเกลี้ไปหนึ่งเกลีงบ่ก็าสิเกลือไรัอันเจ้าเอาอันกระดูกนี่เอือบเกลือประจักษ์เลยครับยามันเน่าบ่บม่ได้เอือบอย่างบ่เออแต่ว่ามันตั้งเค็มเนาะเราไปแทงมันนะมันหน่าบันหน่า เินเท่าอย่างไรเนี่ยเงินเอชวนออกไปเอาเท้าตอนนั้นได้ยินว่าเจ้าว่าอยากกินกันเลยว่าเอ้มันนี่ว่างพอดีบวมมีหมองไปเกลือก็มีหมกทั่วก็มีหมกพริกผักมีผักผักบัวผักหอมมีเบิรบวมมีแต่ปลาปลากระคันมียุคขนน้มหน่อยเอาได้แต่ว่ามันน้ามันลายเลยนี่น้าเพาบ่ได้ดูดมาพดผักพดมีแบบพดหมักซาลลี่หมักแตงโมขึ้นตะเกาเลย มันก็เลยแบบยังเลือร้ายน้ํานะเอาเฮไปว่านมีแต่สาราไม่มีแต่ไม่แต่หย่าแต่ยังอะไรไม่ได้ปลาก็ะเ็นสชป่าปลาเลี้ยงด้ปลาธรรมชาติปลาคอปดุกมันเอาไม่ได้หนามหนามมันลายเลยมันหกอีกก้งหาเอาไม่ได้หน้าหวยบ้านนี่มบนป็นพุ้นนะเป็นพวกแบบเหมันต้องมาใช้เลยหนามนะหน้ามีหัวใหญ่็นบ่

ดุซิดมายังวันยันได้ออกไปวิ่งข้างเนาะทันบ่ได้ไปออกดุซิดยังบ่ทันมาน่ะกัสีผ้าจะออกไปแต่เท่าเนาะตอนนี้ยันตอนนั่งนอนคืนหนึ่งนะยันว่านอนคืนหนึ่งอ่ะยันมือเ้าอยังมาหน่ะยันแบบยันแนวนั้นเดี๋ยวมืแรงจะโทรถามเออใส่สั้์ได้เอาให้ได้สช่จีนรังเออจีนรังท่านแ้ขึ้นมาพูนั่งมไ้มนี่บ่เออนั่งไม่ใ้่วมานั่งเตียงมันเลิกอนมันงวัด ให้น่งมานี่นะนางเบิ่งเดียวข่อยมาประทันเนาะเล่นกันมาทันคักปะยังอ้าวแล้วน้องมันเอาเตียงเตียงล่มแล้วล่มแล้วยว่าภากมันล่มเมืแล้วว่วะเบิ่งเลยนะมันเอียงนะเป็นนางข่างเดียวอะไรที่ได้พากันกินต้มต้มไก่กับตุ๊กคัมเมื่เมื่อคืนนี่อันตุ๊กคัมเพิ่งไปเพิ่งไปซื้อไก่มาต้ม เพิ่นมาสูซื้อไก่มาสู่ลุงเพิ่นวันนี้เรากำลังก,งกินอยู่เลยนั่งกินอยู่รถบัพุ่นนึงมันลุกบ่ดนี่ง่ายเลยมันเป็นม่านั่งเน่ม่านั่งแป้นนั่งเขาพุ่นนึงนั่งตรนี้พุ่นนี้นั่งตน,น,น,นี้แบบลุกปึ๊บแดีวมันจะขึ้นแล้วได้ฝ่ำแล้วป่าพุนนออบบ่นนึงแมนเกือบเกือบกินข้าโบอิ่มบุญนิดนึงยังว่ากินข้าวอ,อิ่มแล้ว,ลวเป็นแม่นร้อย กินข้าวอิ่มเนี่ยกินข้อิ่มเนี่ยอยากความกับความมามันคะแนนถวยต้มไก่ไุยบุกความมไม่นดุนไ้นอไปรอน้ไปรอ่ไปกันนี่เนี่ชวนแม่เนี่ยไปน่งไปกับไปยำเวดยำเมนไร้ยำเฮือนอีหน้าทาเฮือนห่านแปลงรถแล้วไะห่านแปลงรถแล้วห่นรถเลยตัวห่านแปลงรถแล้วเลยอันเฮือนน่ะ ชิ้มเมือได้บ่วะแต่ว่า<แ>คนกันยังลายได้อันอยู่บุญนี่ยเพราะเขามีคันทอมเนี่ยเขามีหม่มมีอ่าต็นมีอย่างไรมันกับโบเปี้ยงเนาะฝนตขนกขนาดเนาะไหนวะคือเฮาสิเพื่อเมื่อห่อนโออะโบเปี้ยมันบอเปียอไงวะมันไม่ได้เสียบ่กบอกมันโบเปียงเนาะมันมีในพกอยู่อ,อันนี้ถทำไมไอ้เมื่อทางเก่าไอ้กับเมื่อแล้วผ่านอ,อ,อันนี้แบบโค้งปุ๊โค้งบ้านถูกขึ้นเมื่อยังมาโค้งลงมาเฮือนตัวเองนี่เนาะ โค้งแบบตัวซีพี่น้องเลยโค้งง้หาจอดกันเริ่มจากไปมาหาเงากันเจ้าจ้อกันย่างพนเดียร์ใครอยูแล้วพักอยู่แต่ยังบมทันเนี่ยมือเบิ้งไ้เนเี่ยเขามามาเลยเขาโบย่างเลยเขามีแต่ขี้รถจักรมาเลยอ่ามันยันเหยียบมันเหยียบหนีเพิ่นมันยันโมทันแข็งแห้งน,นะกะ่แต่ว่ามีเงินมีค้ำก็จะซื้อนามซื้อไนใเพิ่อนอยู่เนาะ มีเงินมีคำแบบให้กำลังใจเพื่อนเด้อันนี้อ้ายกับโบมีเนี่ยบ่อยากไปใกล้เพื่อนในคันบ่มีเนี่ยฮีเด้คันมีเออแบบพอมีเงินซื้อเอ็มลงเอ็มร้อยไปให้กันอ่าสร้างผู้เพแฟนเฮ็ดเวียเฮ็ดงานเนาะกับพอไปเยี่ยมไปยางเบิ่งไปไปเบิ่งไปไายพี่น้อกจากเบิ่งยุ้อันนี้บ่มีอย่างบ่กล้าไปอย่างเพื่อนเนาะตุ้มเนี่ยปอบ้านคำโอ้สาวบ้นคำบ่เออแม่นด้เพื่อนมีผู้ใหญ่เนาะมีผู้ใหญ่เพื่อนมีทุนมีฮอนเพื่อนกะ อ่าซื้อน้ำซื้อไนซื้อแห่ซื้อไส้ซื้อปูนไปสมทบกันอันนี้เทาบ่มีเทากัมีแต่เปล่นกำลังใจออกมามือนันกับแม่คอยเอาเท้ามาซุปมะ่าสูอ่ามูสู่คู่เพือพ่ออุบับิเหตนะทุกท่านแหละพอตุซิดว่าโอ้ยแซ่บแซ่บพอตุซิดว่ยเท้าเนาะมันหมดแซ่บแล้วยามีนะ่นะหน้าเท้าน่ะอ่ะตุคามมาแล้วโอ้ตุคามมาแล้วมาแล้วปากเลย เฮ้ยคือบริญินนี่นะยเฮ้ยคือบริญินนี่เลยเสียงยังวะเสียงยังเนาะเสียงฝนตกบ่โอ้ยเนาะที่ตู่ไปกันอยากเมื่อแเนี่ยเมื่อบ่ได้เดี๋ยวนี้นะฝนตกห้ามเมื่อได้เนาะโอ้ยพ่อาม่ ไปชิถ่ายกบอสใส่หอยจ้าก่อนประตูค้ำไปทังไหนด้ว่าลูกชายเห็นมือเศร้านี่ถามหาอยู่เขาบอกเขาใส่อะไรมากินนี่วะเนี่ยลรื้มเลยเด็กเท่าเหรอเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าทามือใดบไม่ได้ไปแล้วก็เจ้ากับยูเฮือนเนี่ยไอซีพ้ม่นไอซีพาน้องสาวเจ้าขี่รถกับน้องสาวไอ้ ตามาเด้อะตามาเฮือนรายกาอ้ายกันขี่รถตั้งฮักพากันออกไปเอาเอารายการเอาพักเอาหมีเอายางเรียบร้อยกเจ้ากขามาไว้ตู้เย็นก้อนยำแดงเห็ดชิ้นนะต่างกันถือว่านั่นไปอีกหลายเติบเนาะเออ่คนเศร้าเลยไอ้เมืียคนไดนแบบนี้น้องเลยโดยกระโอ้ตู้คำอยู่ตลาดชิ้ลงประเยอะเพิ่นก่อน สบายดีเดลยวันนี้เดี๋ยวไปสบายดีอาไทยก่อน